ในปีที่ผ่านมานะว่าเป็นปีที่ตลาดแนวราบได้รับความนิยมจากผู้บริโภคสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มตลาดบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดที่มีระดับราคาเกินกว่า ห้า ล้านบาทขึ้นไป โดยทำเลวัชรพลเพิ่มสิน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทำเลสำคัญในย่านรามอินทราแห่งนี้เนี่ยนับว่าเป็นทำเลที่มียอดขายสวนทางกับปริมาณที่ดินคงเหลือเป็นอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเลเพิ่มสินตรงนี้เนี่ยนับว่าเป็นทำเลที่มีโครงการบ้านจัดสรรในอดีตเกิดขึ้นอยู่มากมาย ทำให้ยากที่จะหาโครงการบ้านจัดสรรใหม่ๆ ในการพัฒนาเปิดใหม่ได้ในยุคปัจจุบันนี้ครับ และในอนาคต ทำเลวัชรพลเพิ่มสินตรงนี้ ยังเป็นจุดศูนย์กลางที่สามารถไปยังโครงการรถไฟฟ้าได้มากถึง สาม สาย ได้แก่ สถานีสายหยุดของรถไฟฟ้าสายสีเขียว รถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีรามอินทรา สามสิบเอ็ด และสถานีวัชรพล ซึ่งเป็นสถานี interchange ระหว่างสายสีชมพู รวมไปถึงโครงการรถไฟโมโนเรลสายสีเทา นอกจากนี้ยังเป็นทำเลที่สะดวกในการเดินทางเข้าออกทั้งในเมืองและชานเมืองด้วยรถยนต์ เพราะล้อมรอบไปด้วยทางพิเศษ และถนนสายหลัก ได้แก่ ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ ทางด่วนสุขาภิบาล ห้า ใกล้ถนนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกที่สามารถเดินทางไปยังพื้นที่ชั้นนอกรอบๆกรุงเทพได้ และยังเชื่อมการเดินทางไปสู่ย่านต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย โดยอีกหนึ่ง Developer ชั้นนำที่เชี่ยวชาญในการพัฒนาโครงการอสังหาทั้งแนวราบและแนวสูงอย่าง Noble Development ก็ได้เข้ามาพัฒนาโครงการแนวราบในย่านนี้กับโครงการ โนเบิล เกเบิล วัชรพลเนี่ยครับ ซึ่งตัวโครงการเป็นทำเลที่ดีมากๆเลย เพราะอยู่ติดกับตลาด เอส ที เพิ่มสินติดกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่าโครงการนี้จะมีดีอะไรบ้างครับ โครงการ โนเบิล เกเบิล วัชรพล มาพร้อมกับแบบบ้านซีรีส์ใหม่ของโครงการ หลังจากที่แบบบ้านเก่าได้ขายหมดแล้ว และถูกอัปเกรดให้ตามเทรนด์ความต้องการของการอยู่อาศัยยุคนี้ เช่นเดียวกับการโบอัตลักษณ์ของความเป็นบ้านหน้าจั่วในสไตล์ Gable ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยแบบบ้านเดี่ยว AINO และบ้านแฝด GEMI โครงการตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวา มีบ้านทั้งหมดจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูนิต ซึ่งบ้านซีรีส์ใหม่ของโครงการมีทั้งหมด สอง แบบ คือบ้านเดี่ยวแบบ AINO ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตร ขนาดพื้นที่ดิน ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ถึง หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ และบ้านแฝดแบบ GEMI ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร ขนาดที่ดิน สามสิบหกจุดสอง ถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ สำหรับเหตุผลน่าซื้อของโครงการ โนเบิล เกเบิล วัชรพลแห่งนี้นะครับ มีมากมายถึง ห้า เหตุผลหลักด้วยกัน เหตุผลแรกคือเขามีการดีไซน์แบบบ้านเป็นบ้านทรงจั่ว และมี facade ที่แตกต่างกันถึง สาม แบบด้วยกัน โดยการดีไซน์บ้านแบบทรงจั่วแบบนี้นะครับทำให้โครงการเองเนี่ยมีพื้นที่ใต้หลังคาเยอะ เพียงพอที่จะติดตั้งระบบระบายความร้อนโดยไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ เป็นรูปแบบการใช้ลมธรรมชาติแบบ passive ventilation ทำให้สามารถช่วยถ่ายเทความร้อนออกไปได้จากตัวอาคารได้เยอะมากทีเดียวครับ อยู่แล้วไม่ร้อนอันนี้ดีมากๆครับ ข้อ สอง ก็คือมีการออกแบบ layout ในแบบ Open Plan นะครับ จะสังเกตเห็นว่าภายในบ้านเนี่ยทุกๆ area เนี่ยเป็นพื้นที่ติดอากาศนะครับ มีทั้งแสงส่องผ่าน ระบบระบายอากาศติดหน้าต่างหมดเลยนะครับทำให้ง่ายต่อการระบายอากาศ แล้วก็ง่ายต่อการจัดฟังก์ชันการใช้งานภายในบ้าน พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ living area แต่ก็มีการเชื่อมต่อการใช้งานในส่วนของ living dining ไปจนถึงส่วนของห้องนอนที่สามนะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้าง flexible แล้วก็อยู่สบายมากทีเดียวครับ ข้อ สาม ก็คือเขามีการจัดวางพื้นที่ living area ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้สามารถมองเห็นสวนทั้งหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านได้อย่างสบายตานะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติอยู่รอบตัวเรา ในขณะที่ยังสามารถสร้างความเป็นส่วนตัวจากบ้านรอบข้างได้อีกด้วยเช่นเดียวกันครับ ข้อ สี่ นี่สำคัญมากนะครับ คือสำหรับแบบบ้านเดี่ยวโครงการอื่นๆที่มีพื้นที่ขนาดประมาณไม่ถึง สองร้อย ตารางเมตรเนี่ยเขาจะแบ่งแบบบ้านเป็นฟังก์ชันแบบเปิดประตูเข้ามาเจอห้องรับแขกเลย แต่สำหรับบ้านเดี่ยวโครงการ โนเบิล เกเบิล วัชรพลนี่ไม่ใช่นะครับ ทันทีที่เราเปิดประตูบ้านเข้ามา เราจะเจอกับจุดนำสายตาแห่งแรกก็คือบริเวณ Inner Courtyard ตรงส่วนด้านนี้นะครับ จะทำหน้าที่หลาย ๆ อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือเขาจะเป็นการดึงความเป็นธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวบ้าน จะเห็นว่าห้องในชั้น สอง ก็สามารถมองเห็น courtyard ได้ แม้กระทั่งเราอยู่ในชั้นล่างก็สามารถเห็นพื้นที่ courtyard ที่จะเชื่อมต่อความเป็นธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้ ในขณะเดียวกัน Inner Courtyard ตัวนี้ ก็ยังทำหน้าที่ของความเป็น buffer ระหว่างพื้นที่ความเป็นส่วนตัว อย่างบริเวณห้องนอนผู้สูงอายุด้านนี้ แล้วก็พื้นที่ของความเป็นส่วนรวม อย่างบริเวณ living และ dining ด้านนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับข้อ ห้า ข้อสุดท้ายก็คือที่นี่เนี่ยเขามีการออกแบบห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะบริเวณชั้นล่างนะครับ ซึ่งห้องนอนผู้สูงอายุตรงฝั่งนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าอย่างแรกคือเขาไม่มีstep บริเวณประตูนะทำให้เราสามารถที่จะเข็นรถเข็นเข้ามาในห้องนี้ได้นะครับ อย่างที่สองก็คือพื้นตรงส่วนนี้เนี่ยเขาเรียกพื้นพื้นแบบรองรับแรงกระแทกพิเศษนะครับ เป็น absorption floor ทำให้เราหมดห่วงกังวลว่าผู้สูงอายุจะหกล้มในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ต้องห่วงที่สำคัญก็คือ ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำเป็นแบบ double access เลยนะครับ เลือกเข้าได้ทั้งฝั่งของห้องรับแขก แล้วก็ฝั่งของห้องนอนผู้สูงอายุนะครับ กลางวันอาจจะใช้เป็นห้องน้ำสำหรับส่วนรวมสำหรับแขกได้ กลางคืนก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุของที่นี่เนี่ยอยู่และ happy มากๆเลยเพราะว่าเป็นห้องนอนที่มันมีหน้าต่างเปิดโล่งรอบด้านเห็นไหมนะครับ ทุกด้านเนี่ยมองเห็น inner court ในของโครงการ ซึ่งผมบอกเลยว่า นี่เป็นห้องนอนผู้สูงอายุชั้นล่างที่ดีที่สุดของบ้านในระดับราคาที่ไม่เกิน แปด ล้านครับสำหรับแบบบ้านตัวอย่างที่ผมจะมาชมในวันนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวแบบไอโนะขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ซึ่งแบบบ้านหลังนี้มีจุดเด่นเยอะแยะมากมายเลย อย่างแรกคือเขามี inner courtyard อยู่บริเวณหน้าบ้าน และขณะเดียวกันบริเวณข้างบ้านที่เป็นพื้นที่สวนเนี่ยเขามีพื้นที่ชานบ้านที่มีการจัดวางต้นไม้ใหญ่ทะลุแทรกขึ้นไปบนหลังคาชั้นสองนะครับนับว่าเป็นการออกแบบที่ดึงดูดสายตาได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับสำหรับสไตล์การออกแบบบ้านจะเป็นสไตล์นอร์ดิกผสมกับความเป็นญี่ปุ่นนะครับ โดยในตัวโครงการเนี่ยจะมีการปรับระดับพื้นดินให้สูงกว่าด้านนอกถึง หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็จะมีการยกสเต็ปภายในตัวบ้านเพิ่มอีกนะครับทำให้หมดห่วงในเรื่องน้ำท่วมนะครับ ซึ่งแบบบ้านไอโนะอันนี้เนี่ยเขาจะมีบ้านหน้ากว้างทำให้สามารถจอดรถได้สองคัน โดยบริเวณลานจอดรถเนี่ยจะเป็นพื้นคอนกรีตฉาบเรียบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ facade สังเกตว่าเขาจะเป็นในรูปแบบของ parallax facade เล่นลวดลายในส่วนของ facade แนวตั้งทำให้เกิดแสงและเงามิติที่แตกต่างกันไปสำหรับแบบบ้านเดี่ยวที่เป็นบ้านหลังมุมเนี่ยจะมีพื้นที่บริเวณข้างบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขา utilize พื้นที่บริเวณข้างบ้าน ให้เป็นพื้นที่ outdoor ที่ออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ คือเขาทำเป็นส่วนของชานบ้านไว้ตรงนี้นะครับ แต่ของจริงเนี่ยจะเป็นเหมือนกับปูหญ้าไว้เฉยๆนะครับ อันนี้โครงการเขาทำมาเป็นพื้นที่ชานบ้าน มีปูไม้สังเคราะห์แล้วก็ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น outdoor ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่โครงการให้มาคือต้นไม้ใหญ่อย่างนี้นะครับ อันนี้โครงการเขาจัดเป็นต้น silver oak นะ แต่ของจริงก็ได้เป็นต้นกันเกรานะครับ ซึ่งต้นไม้ตรงนี้จะมีความสูงทะลุหลังคาไปเลยถึง สอง ชั้นนะครับ เป็นจุดนำสายตาได้อย่างดีเยี่ยม ชนิดที่ใครเห็นใครผ่านมาก็ต้องว้าว และที่สำคัญก็คือเป็นพื้นที่บริเวณชานบ้านที่ใช้งานได้จริงๆอ่ะ คือเราสามารถใช้งานภายนอกจะตั้งเป็นที่นั่งเล่น แล้วก็เป็นเตาบาร์บีคิวอยู่ด้านนู้นได้ แตกต่างจากบ้านเดี่ยวปกติที่เรามักจะไม่สามารถใช้งานพื้นที่ชานบ้านได้อย่างจริงๆจังๆเลยนั่นเองครับ ความโดดเด่นของที่นี่นี่เริ่มมาจากประตูหน้าบ้านเลยนะครับ คือจะสังเกตว่าทางโครงการเนี่ยให้ประตูหน้าเป็นไม้เนื้อแข็งสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกระจกมองเห็นภายนอกได้นะครับ เรามี foyer สำหรับถอดรองเท้าไว้ด้านนอกแล้ว เมื่อเดินเข้ามาด้านใน เราก็จะเจอกับพื้นที่ในส่วนของ inner courtyard อยู่บริเวณด้านนี้นะครับสำหรับในส่วนของห้องนอนผู้สูงอายุจะอยู่ทางส่วนด้านขวาของตัวบ้านนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีการเชื่อมต่อกับพื้นที่ inner courtyard ได้โดยตรงนะครับ คือห้องนอนผู้สูงอายุนี่ก็จะสามารถเปิดประตูออกไปเป็นส่วนของ inner courtyard ได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ โดยหากเราเลื่อนไปอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านซ้ายมือของผมเนี่ย ก็จะเจอกับพื้นที่ Open Plan ขนาดใหญ่ เป็นการควบรวมพื้นที่รวมกันระหว่างส่วนของ Living แล้วก็ส่วนของ Dining นะครับ แล้วก็ Kitchen โดยส่วนของ Living เนี่ยทางโครงการเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นการออกแบบแบบ Open Plan เนี่ยทำให้เราสามารถออกแบบตกแต่งได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยจุดเด่นของโครงการในการที่เขาโอบล้อมด้วยสวนทุกฝั่งเนี่ยเราก็สามารถเลือกจะเปิดประตูเพื่อระบายอากาศ หรือออกไปชิลบริเวณสวนต่างๆได้นะครับ ที่สำคัญคือส่วนครัวเนี่ย จริงๆ โครงการเขาไม่ได้ให้มาเลยนะ แต่ว่าทางโครงการเขามี option เหมือนกับเป็นแพ็กเกจซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับ ส่วนจะราคาเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โครงการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งโครงการเขามีการจัดวาง space ของครัวให้ตรงนี้ที่ผมว่ามันค่อนข้าง work มากเลยนะ ครัวตรงนี้เนี่ยมีทั้ง island ฝั่งนี้ แล้วก็มีส่วนทำอาหารฝั่งนี้ขณะเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูที่เปิดออกไปเป็นพื้นที่หลังบ้านได้นะครับ ก็เปิดระบายอากาศได้นะครับทำอะไรได้ส่วนซักล้างก็อยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างใช้ได้แล้วก็ชาญฉลาดมากทีเดียวครับ และสำหรับคนที่กังวลว่าเฮ้ยมันเป็นบ้านแบบ Open Plan เนี่ยเราจะหาพื้นที่ที่เป็นห้องเก็บของได้จากตรงไหน ต้องบอกว่าหมดห่วงมากๆเลยครับ เพราะว่าที่โครงการเขามีการจัดวางห้องเก็บของไว้ให้ในนี้นะครับ ซึ่งขนาดจะใหญ่แค่ไหนแล้วก็ไปเปิดดูกันครับ จะเห็นว่าโอ้มันยิ่งกว่าพื้นที่ใต้บันไดนะในนี้เป็นทั้งส่วนของ consumer unit มีเบรกเกอร์แล้วก็งานระบบอยู่ด้านนี้ ข้างในเป็นพื้นที่ห้องเก็บของขนาดใหญ่ ซึ่งทะลุเข้าไปในส่วนใต้บันไดนะครับ ผมคิดว่าห้องเก็บของขนาดนี้นับว่าเป็นห้องเก็บของที่ค่อนข้างใหญ่มากสำหรับบ้านที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยแค่ไม่ถึง สองร้อย ตารางเมตรนะครับ เดินเข้ามาที่ชั้นสองเนี่ยสัมผัสแรกที่ผมรู้สึกคือความโปร่งโล่งแล้วก็ความสว่างของบ้านนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านเนี่ยคือเขาออกแบบให้มันมีช่องแสงทุกทิศทุกทางเลยครับ จากตัวด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ บริเวณโถงบันไดเนี่ยเราเห็นช่องแสงทั้งจากฝั่งชานบ้านเอง แล้วก็ฝั่งสวน inner courtyard ข้างบ้านนะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ utilize space จากความเป็นบ้านหน้ากว้างได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เมื่อเราเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยเรามาเจอถึง สอง ห้องนอนด้วยกันนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าเป็นห้องนอนเด็กแล้วกันนะครับ โครงการเรียกว่าเป็นห้องนอนที่สามนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่มีลูกก็สามารถจัดวางเป็นห้องเก็บของก็ได้เหมือนกันหรือห้องแต่งตัวก็ได้ แต่นี่โครงการเขาจัดวางเป็นห้องนอนเด็กนะเฮ้ยถือว่าเป็นห้องนอนเด็กที่ค่อนข้างใหญ่มาก และปกติห้องนอนสามเนี่ยเขามักจะทำเป็น space ที่เป็นพื้นที่ปิดทึบอะคืออาจจะมีหน้าต่างแค่นิดเดียวตรงนี้ แต่ที่นี่ไม่ใช่อ่ะครับเขามีการออกแบบหน้าต่างมากถึงสองทิศด้วยกันสำหรับห้องนอนที่เล็กที่สุดนะยังได้ space แล้วก็ยังได้ช่องแสงมากขนาดนี้นับว่าหาได้ยากมากๆเลยครับ ส่วนที่อยู่ติดกันก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำบริเวณชั้นสองเนี่ยจะมีทั้งหมดสองห้องน้ำนะ โดยห้องน้ำแรกจะเป็นห้องน้ำที่ใช้งานร่วมกันระหว่างห้องนอนที่สามแล้วก็ห้องนอนที่สองนะครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำแบบ Double Access นะครับ Accessory ในห้องน้ำก็ได้ตามแบบที่เห็นนี้นะ แต่เราต้องไปติดพวกเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วเองนะครับ เดินทะลุออกมาก็จะเจอกับห้องน้ำที่สองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าห้องนี้เป็น Master Bedroom นะ แต่จริงๆไม่ใช่ Master Bedroom คือใหญ่กว่านี้ ห้องที่สองเนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่ ดูด้วยสายตาเนี่ยก็วางเตียง King Size ได้เลยนะ โครงการเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ให้อะไรมาเป็นห้องเปล่าๆนะครับ โดยเราก็เลือกที่จะไปซื้อตู้เสื้อผ้าสำเร็จรูปมาตั้งเอง หรือไม่ก็ทำแบบ built-in ก็ได้ได้แบบนี้เลยนะครับ ห้องค่อนข้างใหญ่แล้วก็แน่นอนว่ามีหน้าต่างบานใหญ่ช่องแสงให้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็น space ห้องนอนที่ใหญ่จริงอยู่ได้จริงๆนะครับแทบไม่น่าเชื่อว่านี่คือบ้านเดี่ยวขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตร ที่ชั้นสองถ้าเลี้ยวขวามาก็จะเจอพื้นที่สองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับคือเราจะปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องสมุดก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งห้องพระก็ทำได้เหมือนกันแน่นอนที่สุดก็คือจุดเด่นก็คือความสว่างแหละเราอยู่ตรงนี้เราแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยตอนกลางวันนะเพราะว่าเรามีช่องแสงรอบด้านนะครับด้านหน้าเราก็จะเห็นในส่วนของช่องแสงที่มาจาก Inner Courtyard ภายในบ้านเห็นเป็นต้นไม้สูงขึ้นมาสองชั้นนะครับในขณะที่ด้านหลังที่เป็นส่วนของหน้าบ้านก็จะมีหน้าต่างอยู่ทางส่วนนี้นะครับโครงการเนี่ย ให้เป็นพื้นที่โล่งๆนะแล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นผนังทึบแหละถ้าเกิดใครที่อยากทำเป็นกระจกแบบนี้เพื่อเพิ่มความโปร่งโล่งก็ต้องไปทุบแล้วก็ทำเอาเองนะครับ ถัดจากพื้นที่อเนกประสงค์ที่เป็นทำเป็นห้องทำงานได้เนี่ยก็ได้เป็นในส่วนของ Master Bedroom บ้างแล้วแหละจะได้ทั้งความกว้างแล้วก็ความลึกนะครับคือเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นว่าเขามีการจัดวางให้หัวเตียงหันไปทาง หลังบ้านซึ่งชนกับ Inner Courtyard ของบ้านอีกฝั่งหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย บ้านแต่ละหลังเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กันเกินไปนะครับเราเห็นเป็น buffer ของ Inner Courtyard ของอีกหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของ Walk-in Closet เราก็สามารถบิวตู้เสื้อผ้าได้ถึงสองด้านแบบนี้นะด้านนี้มีระเบียงนะครับก็จริงๆแล้วระเบียงตรงนี้เนี่ยเป็นระเบียงหน้าบ้านนะแต่ถ้าใครอยากจะ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ซักรีดก็ทำได้แล้วก็เอาเครื่องซักผ้ามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นส่วนแบบซักเสร็จก็มารีดผ้าตรงนี้ได้เหมือนกันห้องน้ำมีในส่วนของ Master Bedroom ด้วยนะครับก็เป็นห้องน้ำที่ขนาดพอกับห้องน้ำห้องอื่นๆแหละแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานก็ full function เหมือนกันนะมีส่วนแห้งแล้วก็มีส่วนเปียกแต่ส่วนเปียกนี้เขาไม่ได้ให้ไม้กันลื่นอย่างนี้มาก็ต้องมาติดตั้งเองนะครับแต่อุปกรณ์ fitting ก็ตามมาตรฐานนี้นะครับต้องสอบถามนักเขียนอีกทีว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะแต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่า เป็นห้องนอนที่ค่อนข้าง grand มากๆสำหรับแบบบ้านที่มีขนาดตารางเมตรแค่นี้และราคาไม่ถึงแปดล้านนะอันนี้เห็นว่าโอ้โห เพดานหน้าต่างเนี่ยสูงพื้น จรดฝ้าเลยนะมีดอกฝ้ามาด้วยถือว่าเป็นหน้าต่างที่สูงมากๆเขา utilize ความได้เปรียบจากการเป็นบ้านทรงจั่วนะทำให้ได้พื้นที่ด้านบนเนี่ยเป็นทรงสูงขึ้นมาแล้วก็มีช่องแสงเปิดรอบถือว่าโอเคมากๆเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นภายในโครงการยังมีบ้านแฝดเจมี่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตรแบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถหน้าบ้านกว้างประมาณ ห้าจุดหก เมตรมีสวนสีเขียวอยู่หน้าบ้านข้างบ้านและหลังบ้าน มีพื้นที่ Open Plan ภายในบ้านให้คุณออกแบบการใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นตามความต้องการพร้อมเปิดรับแสงธรรมชาติสร้างความโปร่งโล่งให้กับพื้นที่ถึงจะเป็นบ้านแฝดแต่ก็ยังรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวโดย facade design ทำให้บ้านแต่ละหลัง มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน พร้อมระบบระบายความร้อนใต้หลังคาด้วยลมธรรมชาติ โดยไม่ใช้พลังงานไฟฟ้า เพื่อช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน และโครงการก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ในแบบคลับเฮาส์ที่ให้ลูกบ้านได้ใช้เวลาว่างจากการทำงานและการเรียน เพื่อมาพักผ่อนในพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ ให้รู้สึกผ่อนคลาย หลังจากการใช้ชีวิตประจำวันอันแสนวุ่นวายมาตลอดทั้งวัน โดยภายในบริเวณคลับเฮาส์นี้จะประกอบด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือ ความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตร พร้อมสระเด็ก บริเวณด้านในคลับเฮาส์เป็นฟิตเนสที่มีอุปกรณ์แบบครบครัน ออกกำลังกายพร้อมชมวิวสระว่ายน้ำด้านนอก มีสวนส่วนกลาง และลานสนามหญ้าหลายจุด ให้คุณได้เข้ามานั่งพักผ่อน ทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นได้ตามสบาย หลังจากที่เราได้เห็นทุกซอกทุกมุมของแบบบ้านใหม่ ภายในโครงการ โนเบิล เกเบิล วัชรพลนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยราคาขายเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าจุดหก ล้านบาทเนี่ย เดาได้ว่าคุ้มค่ามากในเรื่องของดีไซน์ ฟังก์ชัน แล้วก็ทำเลนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างเนี่ย ก็สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทรศัพท์ตามด้านล่างนี้ครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ อยากให้คุณผู้ชมมาช่วยออกความคิดเห็นหน่อยว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรในโครงการ โนเบิล เกเบิล วัชรพลแห่งนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเป็นไปในโลกอสังหากับ Propholic Channel ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ